เคด้าบอเนาะครับสวัสดีครับป้าเคด้า <laughs> วันละช่องจ้าจากป้าแมวเด้อครับวันละช่องคุณป้าแมวสวัสดีค่ะจาก สมรักเด้อครับ ป้าแมว <coughs> วันนี้ก็มามาขึ้นขึ้นเรื่อยๆเนาะยังไม่กำหนดเวลานะ ไม่รู้ว่าจะจะอยู่ได้สักเท่าไหร่เพราะว่าเหลืออยู่ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ อ่าแบตเตอรี่ทั้งสองเครื่องเลยวันนี้ลืมลืมลืมชาร์จนะลืมชาร์จ ก็ใช้ไปหาพี่ๆน้องๆ เครื่องนึงไปแล้วก็จอด ไปแล้วก็จอดไปแล้วก็จอดเลย เลยไม่ได้ดูว่าแบตเตอรี่หมดไม่หมดนะ อีกเครื่องนึงก็ เครื่องหลักก็เป็นเครื่องที่ไปหาบ้านพี่บ้านน้องนะ แต่เครื่องรองก็ใช้ อ่าอีกช่องรองก็ใช้ จอดเลย ทักแล้วก็จอดเลย เดี๋ยวไม่ได้ดูดูแบตได้เหลืออยู่สามสิบอันนึงเหลืออยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนึงเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะพร้อมๆกันแหละมั้งเนาะ ทำงานไป ก็ ไปหาเพื่อนๆไปเนาะ ไปแล้วก็จอดไว้ ก็ทำงานไปนึกได้เราก็กลับมาบางบางบ้านก็ไม่ได้เริ่มได้ไลฟ์ให้ <laughs> เริ่มไม่ทันเพื่อนลงก่อน <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยเด้อ ส่วนมากหมูทองจะเข้าไปแล้วทักทายแป๊บหนึ่งนะก็จะรีบรีบกดเลิฟกดไลค์ให้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ค่อยทัน เพราะว่าเราทำงานไปบางครั้งลืมเนาะบางครั้งลืมงานติดติดพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆลืม <coughs> เพราะว่า ใช้ใช้ผ้าคลุมเขาไว้ เปิดเสียงเวลาเครื่องปั๊มดังก็จะฟังฟังเสียง ไลฟ์สดไม่ได้ยิน เพื่อนๆลงเราก็ไม่ได้ยินเขาเนาะ เปิดแรงมากก็ไม่ได้เดี๋ยวบ้านตรงข้ามเขา ทักเอาอีก <laughs> ว่าพี่ทำอะไรเสียงดังเจ้าเจ้าเลยมีอยู่ครั้งหนึ่ง เปิดคุณวันไว้ลืม เปิดตอนแรกของเขาปิดเสียงไว้นะคุณวันก็ปิดเสียงไว้ ผมก็เร่งซะสุดเลย แล้วก็ปล่อยเขาไว้ ไปทำธุระข้างนอก กลับมาก็ถามว่าพี่ทำอะไรเขาไว้เสียงลั่นบ้านเลย <laughs> <coughs> ครับเพราะเราเราลืม ครับป้าแมวก็ให้กำลังใจมาเนาะขอบคุณครับ คุณย่าก็ให้กำลังใจมาขอบคุณครับยินดีต้อนรับเน้อครับวันนี้ที่ห้วยพึ่งสวัสดีครับคุณหมูทองครับสวัสดีเช่นกันเน้อครับคนดีที่ถูกลืมสวัสดีค่ะจากวัน วันนี้ที่ห้วยพึ่งเน้อครับ คนดีที่ถูกลืม <coughs> ไปส่วนมาก บ้านที่สองเนี่ยส่วนมากจะเพื่อนๆจะลงหนีจากหมด เพราะว่าจะใช้บ้านหลัก คอมเมนต์นะบ้านรองก็บางครั้งก็จะคอมเมนต์ ครั้งเดียวก็จะปล่อยเลยปล่อยวางไว้เลย เพราะเราทำงานไปด้วยไงทำงานไปด้วยแล้วก็ไปบ้านเพื่อนด้วยเนี่ยก็จะจะลืมอ่ะพอเวลาเรา เราพ่น พ่นสีไป พ่นพ่นพ่นไปอย่างงานติดมืออยู่ก็ก็ลืม ก็นานๆจะได้กด สติกเกอร์ให้เด้อครับเพื่อนๆ เพราะว่าทำงานทำงานด้วยเนาะ ถึงจะเป็นงานของเราเองก็จริงอยู่แต่ว่าก็ต้องต้องเร่งอ่ะ ต้องเร่ง ก็ก็เหมือนกันการทำงานคนอื่นนั่นแหละนะ เพราะว่าเรา รับงานเขาแล้วเราก็ต้องต้องรีบเร่งทำให้เขา ครับด้วยกันสิบเจ็ดนาทีแล้วเนาะ ครับอันนี้ก็เหลืออยู่ยี่สิบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ก็ ลองดูเนาะว่าจะจะได้ไฮไลท์ไหมเนาะ <laughs> วันนี้ อันนี้น่าจะเป็นช่องทำ